สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Wanderlust Jasmine นะคะวันนี้เรามาค่ายลูกเสือกันค่ะ ที่โรงเรียนไทยท่องเที่ยวค่ะ
ยังออกไม่หมด
ความชั่วร้ายมันยังไม่ออก
สกำนาน
โดนเก็บทุกคน
แต่แต่
โกยซับรอดได้ยังไงโกยซับ
ที่ผ่านไปเนี่ยผู้ชายผู้ใดหน้าตาดีๆเนี่ยสิถือท่าบักหลายเดี๋ยวแต่กลุ่มนี่
เดี๋ยวโกยซับเนี่ย โกยซับของกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งหลอดนะคะ
แล้วไปบอกกูสันวันเขาก็บอกไปโดนๆนะไปออกัน เอาทั้งฝุ่นเขาปล่อยมาแหม
สุดท้ายบ่หือหลงได้ฐานเก่าหมดแล้วแล้ว
ฐานซิปแหม
อืม
ฝุ่นเนี่ยมันยืนเต็มเลยตอน
คนเจ้าแม่ไม่ชอบ
ขี่จักรยานกระถามมันอยู่
คนไม่สบตา
บอกอะ
ไม่
คนไม่สบตาเจ้าแม่
ตาเจ้าแม่อยู่ตรงไหนอะ
ตาเจ้าแม่
มมองไม่เห็นตาเจ้าแม่
สิ่งชั่วร้าย
โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ฐานเดินทางไกลนะคะโอเคค่ะ
ห้ามโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าแม่ท่องคาถาหนึ่งบทยาวๆนะคะ
ตอนนี้ ฐานนี้นะคะ มีเจ้าแม่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ
หนึ่งบทยาวๆก่อนก่อนที่จะ
เจ้าแม่ค่ะ
ตะบะคงใส่ประกอบ
เฮ้ยคนไทยบอกพอดีเลยมาเลย
เจ้าแม่กำลังทำพิธีกรรมนะคะ
อืม โอมเพียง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 
ปวดไปทางนั้นนั่งนั่นนั่นซื้อหลายก็มูน่ะ
พิมพ์
นั่นนั่นนั่นต้องโค้ง
อืม
นี่ค่ะเจ้าแม่เจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
หลายน่ะ
ห้ามลบหลู่นะคะ
อืม
อันนี้ค่ะ
ถ้ายังเห็นฟันอยู่แสดงว่าเจ้าแม่ยังผียังไม่ออกจากพิมพ์อภัยนะคะ
อืม
ถ้าครูยัง
อืม
ถ้ายังเห็นฟันอยู่แสดงว่าผียังไม่ออกจากพิมพ์ประภัย
ลูกเสือต้องรอดค่ะ ขอให้ทุกคนรอดนะคะฐานนี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ห้ามลบหลู่ค่ะ
อืม
นี่พิมพ์ประภัยพิมพ์ประภัย
บอกกลุ่มนี่งามเหมือนนะแต่แม่ได้โกรธแค้น
เจ้าแม่เจ้าแม่กด
สวยเกินหน้าเกินตาเจ้าแม่ไม่ได้เลย
บอกแล้วว่าสวยไม่น่าเชื่อเลยผ่าน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครู ครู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 อย่างก่อนครูแบม
จะมาลองงองแงงวะจะลองน้ำลองบ่เป็นเพลง
อ้าว
ผ่านไหมเนี่ย ผ่านไหมเนี่ย
หนึ่งบทเพลงเร็ว หมอลำมาเร็ว
แล้วก็ย่อ ลงไป อ่าอีกหนึ่งเพลงไปใหญ่ใหญ่อันนี้ไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่นมอ่ะโรตี แผ่นกลมกลมเอาไว้ใส่นมเอาไว้ใส่ไข่โอ้ พอใจมากเลยเจ้าแม่
ผ่านแล้วค่ะ ผ่านแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ คุณได้ไปต่อค่ะ ไปค่ะไปค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ โอเคค่ะฐานนี้นักเรียนก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เมนูอะไรคะเนตรนารี
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่อะไรอู้สุดยอดค่ะ เนี่ยค่ะ
สวยแซ่บค่ะแซ่บค่ะ
ยั่วๆค่ะ
ยั่ว
เอ๊ะเนี่ยค่ะหน้าคนทำอืม
โอ้ยอาจารย์น่าหนู
<laughs> คนนี้ค่ะ
ฝากกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ
เย้รักที่สุด ไปดูหมู่นี้มีอะไรกินมั่งนอกจากต้มไก่
มีตำตำบักหุ่งคน
ฟรีฟรีโอ้ยโอ้ยทำไมทางเราลำบากจังเลยคะ ปรึบปรึบปรึบ
ตำบักหุ่งกับ
โอ้กับข้าวเยอะมากค่ะ ข้าวสุกไหมคะเนี่ย
สุกค่ะ
เนี่ยค่ะ อาหารนะคะโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกเสือทำอาหารกันนะคะเมื่อกี้ไปดูแน่นอนเลย ไปค่ะ โอ้โหกำลังประกอบพิธีเลยค่ะ หมูอะไรคะ
หมูอะไรลูกตอบรามคำแหงครับ
อ๋อ หมูรามคำแหงนะคะ วันนี้เมนูอะไรคะ
ไก่ทอดผัดกะเพรา กล้วยบวชชี
โอ้โห ไก่ทอดผัดกะเพรากล้วยบวชชี สามเมนู คิดว่าคิดว่าจะกินได้ไหมคะ
ได้
ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นน่ะ จะไปไหน หนี <laughs> เขาอายค่ะเป็นคนขี้อาย แล้วนี่ล่ะ รองเท้าไปไหนล่ะลูก นี่ทุกคนกลัวครูค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย วันนี้จะได้กินตอนไหนเนาะ
ประมาณตีสี่ครึ่งครับ
ตีสี่ครึ่งเดี๋ยวครูมาใหม่ค่ะลูก บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้
เยี่ยมเดี๋ยวว่า
อันนี้หมูอะไรคะ หมูวิบวับวิบวับวิบวับอ่าทำอะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ค่ะ เป็นอาหาร
เป็นอาหารคน
อาหารลับ อาหารลับปิดหม้อไม่อยู่ ต้มยำอะไรคะ ระวังระวังไฟลูก
ต้มยำหมู
ต้มยำหมู นี่นะคะ หน้าตาอุ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ
เป็นว่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาอยู่หน้าบ้านครูเลยแล้วนี่
ของแท้แล้วอาจารย์
เออ หมู่นี้ทำหน้าบ้านครูเลยจ้ะ
ขนอต้มยำ
โอ้แมน ไม่ได้แบบก่อนหนึ่งนี่
หน้าตาแต่ละคน
ไอ้นอต้มยำ
คิดว่าจะกินได้ไหมคะ จะได้กินตอนกี่โมงคะเนี่ย
ได้ครับ
ข้าวจะสุกไหมคะ ข้าวจะสุกไหมคะ
สุกครับสุก
อย่าลืมติดตามช่องครูนะคะ
ส่องยังอาจารย์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ช่อง Wanderlust Jasmine ค่ะ
เออ
เขาสงสัยค่ะ เขาสงสัยว่าช่องครูช่องอะไรค่ะ เขาดังขนาดนี้เขาไม่รู้จักค่ะ ไปแล้วลูก
แสดงว่า
บ๊ายบาย
แสดงว่าดังมากนะครับ
ดังมากค่ะ มีคนติดตามร้อยร้อยห้าสิบ subscribe บ๊ายบาย
เอาทาพี่มาเบิ่งเอาทาพี่มา
นี่นะจ๊ะ โอ้ได้ฐานที่มั่นดีมากค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนด้วยค่ะ อาหารคือแนะนำค่ะ แนะนำมีอาหารอะไรบ้างคะ
มีส้มตำนะคะ แล้วก็โต๊ะ ต้มยำไก่
ต้ม
ต้มต้มยำไก่แล้วก็ผัดกะเพรา
ต้มยำไก่แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ หน้าตาดีมากๆเลยหน้าตาดีเหมือนคนทำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ หมูอะไรนะลูก
หมูนกแก้วค่ะ
หมูนกแก้วค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอยางนี่ ไม่ใคร
โอเคค่ะ เรากำลังจะไปฐานตอนบ่ายนะคะ ทางเดินรกร้างมากเลยค่ะ ที่นี่ที่ไหน ค่ะครูก็ยังงง ครูหาฐานไม่เจอ <laughs> ไปค่ะ รีบไปค่ะ ลูกเสือกำลังจะตามมาแล้วค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย เราเจอผลไม้ป่าค่ะ โอ้โห มะม่วงหิมพานต์ค่ะ เนี่ยค่ะ เราเจอมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เราไม่มีปัญญากินค่ะ เอาไปกินยังไงคะเนี่ย โอ้ย นี่ค่ะในป่า
แม่ได้ไปฐานอื่น สองนิ้วหน่อยสู้ไหมเนี่ย
ค่ะรอดห่วงจ้ะ เอ้ย สู้สู้สู้
เก่งมาก ฐานนี้
โอเคค่ะ ฐานรอดห่วงค่ะ
รถจระเข้กันยังขวำอยู่ที่เมืองการ
นี่ค่ะ ผู้รอดชีวิตค่ะ
ได้ไหม
กำลังจะออกมา มาแล้วจ้า
นักเรียนไม่มีขวดน้ำติดตัวมาเหรอลูก อาจารย์คะ
ไปสัมภาษณ์ค่ะนักเรียน เนตรนารีค่ะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
เออไม่ไหวก็ต้องไหว
อาจารย์เอาขืนสูงๆแน่มันอ้วนโพด ค่ะ โอ้ย มาลูก อาจารย์หนูอยู่ไหนอันยอง
อยู่นี่ ให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ
อาจารย์อาจารย์ทายแบบฝรั่ง
บาย อะค่ะบ๊ายบาย หมูอะไรนี่หมูอะไร หมูอะไร
กุหลาบขาวค่ะ
กุหลาบขาวเบยนะ
ตรงกลาง
ไปล่าเลย
อ้าวเก่ง
ไปทางขวาลูก
มาเร็วลูกเร็ว
ออกทางขวา ออกทางขวา
ได้ไหม
ไป
เอากูอยาก
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ขามันยาว
บ่แล้วกูกัน
ตัดออกได้แล้ว ตัดต้นแล้วออกเสียดายหรอรถเนาะ
หมดแม่งจังไรครับตัดตะกู เอากูว่าเล่นเจ็ดของพี่
มาลูกมา มาจ้า
เวลา
พี่เกาบอกจ้างเกาพี่ ไปเลยวะดิ
นี่ค่ะก็เป็น กิจกรรมตอนกลางคืนนะคะ camp ไฟค่ะ ดูหน้าผู้กำกับค่ะ ที่นี่หนาวมาก ลมแรงเวอร์ ลมแรง เราดูเราดูแต่ละคน เนี่ยค่ะ การแสดงสุดท้ายแล้ว
ครับ
เด็กๆก็
เชิญนักแสดงครับด้านหน้าเวทีครับ
เด็กๆก็สนุกสนานกันมากเลยค่ะ
นักแสดงครับทุกท่านครับ
ชีวิต
ด้านหน้าเวที
ครูลูกเสือค่ะ
อ๋อ เขาไม่ออกเซอร์ไพรส์ว่างั้นนะครับ ครับผม ผ่านกิจกรรมหรือไม่ ท่านผู้กำกับประจำฐานประจำจุดตรวจได้เซ็นให้พวกเราครบหรือไม่ ครับท่านผู้กำกับจะเช็คนะครับขอเวลาเช็ค
อ๋อค่ะวันนี้วันนี้ก็จะ
อ่านะครับ
ปิดกองแล้วนะคะ
จากที่ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังนะครับ
สำหรับค่ายลูกเสือ ทรายทองวิทยาค่ะ
เรา
ปิดกองแล้วค่ะ
ได้ตรวจ
ว้าว
แถวพร้อมกับนะครับตั้งแถว
ค่ะแล้วค่ะ ดีใจไหมคะ
เป็นหมู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้เดินออกไปทีละหมู่นะครับ
ไปแล้วค่ะ ปิดกองแล้วค่ะ บ๊ายบายติดตามด้วยนะคะ
ตั้งแถวที่คุณครูวิเชียรนะครับคุณครูวิเชียร
อ่ะมาครับโอ้ม
ไปกิน
เร็วๆภาพสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
ไปไหมคะ ช่องจ้า
จะได้กลับไปหาพ่อกับแม่อย่างภาคภูมิใจ